ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา รู้จักกับน้องนะครับพอดีมีน้องมาเยี่ยมนะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับมีน้องก้องนะครับ น้องก้องกับน้อ
จิครับชื่อจิครับ
งจีนะครับน้องจีจากช่องอะไรครับ
เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อครับผม
เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อนะครับน้องเขาก็ทำ YouTube ด้วยนะครับก็น้องเขาทำเกี่ยวกับพวกจุลินทรีย์นะครับแล้วก็น้ำหมักต่างๆนะครับ
ครับผม
วันนี้น้องเขาเอาของฝากมาด้วยนะครับ
ของฝากครับ
นี่ครับ นี่ครับน้องก้องก็เอาไข่เชื้อนะครับน้องก้องก็เป็นฟาร์มไก่ไข่สายพันธุ์แท้เหมือนกันนะครับก็เลี้ยงหลายสายพันธุ์นะครับ ก้องเลี้ยงสายพันธุ์อะไรบ้างครับที่เลี้ยงอยู่
ตอนนี้มีบอพีครับ แล้วก็ เลคฮอนขาว เลคฮอนด่าง แล้วก็ตะเภาทองครับ หลักๆ ตอนนี้
นี่ชื่อเฟซชื่อฟาร์มอะไรครับ
กล้องคนสวนฟาร์มครับผม
ก้องคนสวนฟาร์มนะครับก็เข้าไปติดตามไก่ของน้องๆได้นะครับ นี่ครับน้องก้องเอาไข่เชื้อมาครับเดี๋ยวแกะไข่เชื้อดูครับ นี่ครับน้องก้องกับน้องจี้จะมาอยู่กับผม7 วันนะครับจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานนะครับแล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่นะครับ
ดีครับ
ก็มานอนบ้านริมน้ำนะครับนู่นครับก็กางมุ้งเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับผม
นี่ครับใส่แกลบมาอย่างดีเลยนะครับ
มีตัวอะไรอยู่ด้วยนะ
นี่ ไข่ไก่เป็นไข่เชื้อนะครับน้องเขาเอามาให้ผมฟักนะครับ ก็มาฝึกงานนะครับมาเรียนรู้นะครับ ก็จะอยู่กับผมอีก7 วันนะครับเดี๋ยวเราจะพาน้องๆไปเอามื้อสามัคคี ที่โคกหนองนาด้วยนะครับวันที่14นะครับมีกิจกรรมให้ทำนะครับ นี่ครับเดี๋ยวน้องแกะอันนี้เลย แกะดูว่าเอาอะไรมาฝากพี่บ้างนะครับ อันนี้เป็นของน้องจี้นะครับ
แต่คอโดมาครับผม
เป็นไตโคเดอร์มานะครับ
ที่ผมขยายไว้ครับอันนี้
นี่ครับ ก็วิธีขยายนะครับเข้าไปดูในช่องของน้องได้นะครับที่ช่อ
เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อครับผม
ง เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อนะครับ ก็เข้าไปกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับน้องเขาทำเกี่ยวกับเนี่ยครับ
จุลินทรีย์
พวกชีวพันธุ์ต่างๆนะครับ
ใช่ครับทำจุลินทรีย์หลายชนิดครับมีทั้งจอมปลวกแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ไตรโคโดมาครับเดี๋ยวต่อไปจะขยายบิวเรียให้ดูนะครับผม
ครับเดี๋ยวเข้าไปฝากเข้าไปติดตามผลงานของน้องด้วยนะครับ นี่ครับของน้องก้องนะครับก็เป็นไข่เชื้อนะครับแล้วก็ ของน้องก้องก็ทำอันนี้ด้วยนะครับทำพวก จุลินทรีย์ต่างๆด้วยนะครับ นี่ครับน้องเขาจะถนัดเรื่องจุลินทรีย์ด้วยนะครับนี่ครับแดงแป๊ดนะครับ ที่เป็นขวดฝาฟ้าๆนี่ของน้องก้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้จุลินทรีย์
สังเคราะห์แสงครับ
สังเคราะห์แสงนะครับนี่ครับ แล้วของน้องของจี้ก็มีนะครับน้องจี้อยู่ไหนวะจี้
นี่ครับ
อยู่
นี่ครับเป็นขวดใหญ่นะครับก็คนละอันนี้นะครับมีสองค่ายนะครับสองค่าย
ของสองค่ายครับ นี่ครับผมนี่ของผมครับที่เอามาฝากพี่ห่นุ่มนะครับผม
นี เอามาฝากผมนะครับก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ
แล้วก็ไตรโคโดมาครับ
ไตโคเดอร์มานะครับ สามารถเอาไปขยายเชื้อต่อได้นะครับแล้วก็วิธีการทำนะครับเข้าไปดูในช่องของน้องได้เลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นี่ครับของกล้องมีอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นสังเคราะห์แสงนะครับ นี่ครับ
จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ส่วน อันนี้จะเป็นน้ำหมักปลาแล้วก็หอยนะครับ หมักกากน้ำตาล ตัวนี้เป็น EM ครับแบบที่ขยายแล้วนะครับ อันนี้เป็นจุลินทรีย์จาวปลวกครับ นี่ครับ อันนี้เป็นไตโคเดอร์มาครับ
อ๋อนี่ไทโคเดอร์มา
ขยายแบบน้ำใช่ครับผม นี่ครับอันนี้ก็น้ำหมักหนอกกล้วยครับ
อ๋อจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ และนี่ก็เป็น อะไรกว่าเนี่ย
อันนี้ท่อนพันธุ์
อันนี้เป็นท่อนพันธุ์
หญ้าหวานเอ้ยหญ้าเนเปียปากช่องนะครับ
หญ้าเนเปียปากช่องนะครับ นี่ครับน้องเขาเอามาให้ผมขยายพันธุ์ต่อนะครับแล้วก็มีแฝกนะครับ
ยาแฝกครับ
นี่ครับหญ้าแฝกนะครับ
ยาแฝก
นี่ครับหญ้าแฝกของน้องกล้องนะนี่เป็นของฝากนะครับที่เอา มาเรียนรู้นะครับน้องก็เอามาฝากด้วยที่น้องเขาทำอยู่นะครับแล้วก็มีฟาร์มด้วยนะครับชื่อฟาร์ม ชื่อ Facebook นะครับ
กล้องคนสวนฟาร์มครับผม
กล้องคนสวนฟาร์มนะครับเข้าไปติดตามไก่สวยๆที่ฟาร์มของน้องได้นะครับเป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้เช่นกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆทำนะครับอยู่ที่อยู่ระหว่างการเรียนรู้นะครับก็จะมี การทำปุ๋ยนะครับเดี๋ยวเราจะพามาทำปุ๋ยบำรุงดินด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้จุลินทรีย์ของน้องๆที่เอามานะครับมาใช้ในการปรุงดินนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บงวกันก่อนครับ พามาอัปเดตแม่ทองกวาวกันสักหน่อยนะครับเมื่อเช้าอัปเดตไปทีนึงแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห ว่าแล้วมันไปไหนไม่ได้ <laughs> ติด เหยียบขี้ครับ เนี่ยครับโอ้โหดูครับ มันไปไหนไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมต้องแกะมันก่อนครับ นู่นครับพวกควาย พวกนั้นนะครับเข้าคอกหมดแล้วครับ นี่ครับตอนนี้ก็เอางัวมาใส่ไว้ในคอกเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มันอาจจะมืดๆแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวก็พวกน้องๆก็จะไปกินข้าวที่บ้านผมนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาแนะนำน้องๆนะครับน้องๆมา ฝึกงานนะครับมาฝึกงานมาหาความรู้นะครับที่บ้านผมเป็นเวลา กี่วันนะ7 วันนะครับ 7 วันก็จะกลับวันที่17นะครับ
7วัน 7 วันครับผม
ก็จะถ่ายคลิปน้องๆลงทุกวันนะครับก็จะมาช่วยงานผมที่นี่นะครับ มาฝึกงานหาความรู้นะครับ ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราคิดแผนการก่อนนะครับว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับ นี่เป็นห่านนะครับเดี๋ยวถ่ายห่านให้ชมก่อนครับ มันไข่แล้วนะครับเมื่อเช้าผมอัปเดตให้ชมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะมาอัปเดตให้ชมอีกนะครับว่า มันไข่ทั้งหมดกี่ฟองแล้วนะครับเมื่อกี้ได้อีก1ฟองนะครับ มาดูพวกนี้ไม่ขึ้นน้ำนะครับ เดี๋ยวผมปิดคอกแล้วครับ <laughs> เนี่ยออกจากมืดๆนะครับ ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม